สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืม ไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสาร แล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีนะครับสาระดีๆนะครับ มานำเสนอเพื่อนๆในช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะสอนวิธีการนะครับส่อง Facebook ของเราเองนั่นเองนะครับ เวลาคนอื่นนะครับเข้ามาส่อง Facebook ของเรานะครับ จะมีหน้าตายังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับ วิธีการส่องนะครับ Facebook ของเราเองนะครับ ซึ่งเราจะไม่ใช่เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วกดเข้าไปในนั้นคือส่องนะครับ อันนั้นไม่ใช่นะครับ วิธีการส่องนะครับ Facebook ตัวเองนะครับ มีวิธีดังนี้นะครับ ให้เราเข้าไปที่แอป Facebook นะครับ เมื่อเราเข้ามาที่แอป Facebook แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆไปที่ ตรงนี้ได้เลยนะครับ ขีดสามขีดด้านบนขวามือตรงนี้ ที่เป็นรูปของเรานะครับ กดเข้าไป หลังจากนั้นให้เราเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับอ่า ให้เพื่อนๆนะครับ ไปเลือกคำว่าจุดสามจุดนะครับ ไข่ปลาตรงนี้ อ่านะครับ เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ อ่า เมื่อเราเข้ามาแล้วก็จะมีนะครับ การตั้งค่า โปรไฟล์มากมายเลยนะครับ ที่เรานะครับจะสามารถเลือกเข้าใช้งานได้เลยนะครับ อ่า ก็ให้เรานะครับ ไปเลือกตรงนี้นะครับ ดูมุมมองของนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า กดเข้าไปเลยนะครับ ปึ้งหนึ่งที นี่นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาของ หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ ที่เวลาคนอื่นเข้ามาส่องนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเรานะครับส่อง Facebook ของเราเองนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเข้ามานะครับ ก็จะมีให้กดติดตามแล้วก็ ข้อความนะครับ ดังนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโพสต์ของเราเลยนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ อ่านะครับ ใครไม่มีนะครับรูปรูปกระตาแบบนี้นะครับ ให้เรานะครับไปที่ Play Store นะครับ อ่าให้ไปที่ Play Store แล้วก็ให้เราค้นค้นหานะครับคำว่า Facebook นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดอัปเดตแอปนะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับ ของใครนะครับที่ขึ้นว่าอัปเดตก็อัปเดตได้เลยนะครับ ของใครที่ขึ้นว่าเปิดก็สามารถกดเขาใช้งานได้เลยนะครับ ดังนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ เพียงไม่กี่นาทีเองนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวานสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสาร แล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่องชัชวานสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ